ก็ สวัสดีด้วยละกันนะครับ ผม Bird Basic นะครับ วันนี้ ก็จะมานำเสนอในเรื่อง เพลงที่ถามนะ เพลงนี้ก็ฟังปุ๊บก็รู้สึกว่า มันเป็นเพลงที่แบบลูกทุ่งอินดี้ดีนะครับ ก็คือผมว่าเพลงนี้สนุกนะ พอมันสนุกก็คือเดินเบสมันมาก เพลงนี้ เรื่องของ groove เบสที่ผมจะ นำเสนอนะครับ จะเสนอให้ เพื่อนๆลองไปทดลองแกะดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพลงนี้ พูดง่ายๆเลยมีอยู่ 1 2 3 3 groove ที่จะใช้หลักๆเลย หลักๆเลยก็คือต้นเพลง จะเป็นอย่างนี้เยอะ อย่างเงี้ยกรุ๊ปหนึ่ง แล้วก็จะมีดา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  ประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้ว ผมจะลอง ผมใช้โปรแกรมนะครับเล่นดู อันนี้จะมีส่วนนิดหน่อย ผมไปดูตอนท่อนก่อนหน้านั้นก่อนนะครับ น่าจะเป็น จะมีท่อนหนึ่ง โอ้ผมจำไม่ได้แล้วเพราะนี้เปิดในคาราโอเกะนะครับเดี๋ยวผิดพลาดทาง ลิขสิทธิ์เอา ตรงนี้นะครับกรุ๊ปที่จะมาเลย อันนี้คือ pattern นะครับเดี๋ยวผมลองหาจังหวะก่อนว่าเข้าตรงไหน น่าจะเป็นตรงนี้มั้ง ใช่ป่ะ อันนี้อีกท่อนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็จะมีท่อนหนึ่งที่ใช้มากเลย จะเป็นท่อนคล้ายๆ unison ด้วยกัน unison ก็คือ เล่นทำนองคล้ายๆกัน ตรงนี้ อันเนี้ยมันเป็นปั๊ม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 ผมจะไม่ใช้ F ตรงนี้ ผมจะใช้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นตรงนี้ นะฮะ หรือใครถนัดตรงนี้ก็ได้ แต่ผมจะใช้ตรงนี้เพราะว่าผมก็ไม่อยากฟิกนิ้วมากนะครับ เรามาดูท่อนนี้นะครับ ตรงนี้จะมีตัดนะครับ งั้นเพลงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณกรุ๊ปตรงนี้แล้วก็จะมีช่วงอันนี้ผมจะลองเล่นดูนะครับ ก็จะมีท่อนเป็นคล้ายๆจังหวะแดนนะครับจังหวะแดน จังหวะแดนก็จะเป็น ตรงนี้จะมียก ตึ๊ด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  ทั้งเพลงก็จะมีกรุ๊ปนี้แค่นั้นเอง นะครับก็คือเวลาเล่นเราต้องดูด้วยว่าเอ้ยโน้ตที่มันเป็น ลูกกรุ๊ปด้วยกันน่ะ กับ อย่างเงี้ยอันไหนจะง่ายจะเหมาะสำหรับเรามากกว่าแต่สำหรับผมก็จะเล่นตรงนี้ นะครับแล้วก็ย้ายนิ้วเอา อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม ประมาณนี้เองนะครับเพลงนี้ก็จะแนะนำเพลงนี้อยู่ใน3กลุ่มผมไม่ได้ cover นะครับก็คือผมไม่ได้เล่นทั้งเพลงแน่นอนก็คือจะสอนเป็นแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ว่าเพลงเนี้ย เบสเนี่ยเสียงเบสจะอยู่ประมาณแค่ท่อนนี้งั้นแล้ว สมาชิกควรลองไปฝึก นะครับฝึกและจำ pattern การจำ pattern เนี่ยจะ สำหรับผมจะฟังเนื้อเพลงเป็นหลักหน่อยแล้วก็ที่สำคัญเลยผมเล่นโน้ตอันนี้นะผมเขียนไว้ ผมเขียนโน้ตไว้นะครับแล้วคราวนี้ลองมาดูว่าเฮ้ยเพลงเนี่ย มันย้อนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมีท่อนย้อนยังไงย้อนกลับยังไงเซกโนยังไงอะไรเงี้ยคือคนที่เล่นโน้ตเขาก็จะ จำง่ายหน่อยแค่นั้นเองนะครับก็คือแต่ถ้าเล่นตามแบบโหรถแห่เลยจะมานั่งดูโน้ตเลยมันก็จะลำบากหน่อย เป็นอีกหนึ่งที่บทเพลงที่ เบสมันนะครับ ประมาณนี้เลยหมดเนี่ยนะครับคือทั้งเพลงเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้นะครับก็คือเดี๋ยวลองเพื่อนๆลองไปแกะดูนะครับกับเพลงนี้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ของศิลปินนะครับไว้ข้างล่างนะครับผมจะแนะนำแค่การเล่นนะครับ ถ้า cover แล้วก็อย่าลืม ส่งไปให้พี่ๆเขาด้วยนะ เพลงนี้เป็นเพลง จะออกไปทางคีย์ F ไหมเพราะว่าเป็น D minor ก็ได้ แต่ว่าแค่ไม่เล่นไม่มี B flat เข้าโผล่มาจะคีย์ C ได้ไหม ก็ได้นะคีย์ C ก็ได้นะ มันจะไขว้กันอะสำหรับผมนะมันต้องมาแกะทำนองอีกทีนึงมาแกะทำนองว่ามันมี ผ่านไปทาง B flat ของต้นฉบับ F หรือเปล่ามี B flat เข้ามาถ้า B flat เข้ามาปุ๊บแสดงว่าคีย์ F แค่นั้นเองนะครับอ่ะแล้วเพลงที่แนะนำกันมาเกิดมาเด้าแง๊บๆ <laughs> เพลงได้นะ ผมว่ารู้สึกว่าเพลงนี้มัน คือแค่ขึ้นต้นมาผมก็ว่า มันอะลองเล่น คือ เป็นความสนุกอ่ะผมว่ารู้ดนตรีอ่ะคือมีความสนุกมีเนื้อหาที่ ดีเนื้อหาที่แบบสนุกมันเหมาะกับการที่สนุกสนานนะครับ แต่ข้างในเพลงอ่ะก็จะมีดนตรีที่มัน เขาเรียกว่าไงมีดีกรีอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆลองไปแกะดูนะครับเพลงนี้ผมก็โอเคเลยครับกับลายเบสนะครับลายเบสถือว่าเป็นลูกฝึกที่ดีเหมือนกันเพลงหนึ่งนะครับโอเคยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่แนะนำกันขึ้นมานะครับขอบคุณนะครับผมเบิร์ดเบสิกอย่าลืมกดติดตามนะครับ